สวัสดีเพื่อนๆและคนที่รักเกม Minecraft ทุกคนด้วยนะครับ ผม pondstreetplayer ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกม Minecraft Pocket Edition 0.16.1 ในโหมดเอาชีวิตรอด Survival EP ที่ 30 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ทัวร์แมปของผมนะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเนาะโอเคผมเริ่มจากอันดับแรกนะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ บ้านของผมก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชั้นนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะครับโอเคนะครับ โอเคเปิดเข้ามาปั๊บนะฮะ ก็จะมี แมวทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ แล้วก็ เตาเผานะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เตาเผาทุกเตานะครับ ก็จะเต็มไปด้วยถ่านนะครับ โอเคและแร่ที่ผมยังไม่ได้เก็บอีกมากมายนะฮะ แล้วก็ข้างบนของเตาเผาก็จะมีเค้กนะครับ แต่ซึ่งผมยัง กินไม่หมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ สามารถมาเล่นใน Let's Play ของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกกล่องนะครับ ไอเทมต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ โอเค ชั้นที่ 1 แล้วเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ 2 กันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ชั้นที่ 2 ก็ จะเป็นเปิดเข้ามานะครับ เปิดเข้ามา ปั๊บนะฮะ เข้าไปก็จะเจอกับโต๊ะ Enchant นะครับ ซึ่งโต๊ะ Enchant นี้ผมก็ทำเป็นเลเวลสูงสุดแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เลเวลสูงสุดถึงเลเวล 30 นะฮะ ก็สามารถ Enchant ของเลเวลตันได้นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ซ่อมของนะครับ Anvil นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องที่ใส่ของใส่สมุดนะฮะ สามารถมาแบบว่ายังไงครับ craft กันได้นะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับ ด้านซ้ายมือของผมก็ จะเป็นห้องเก็บสมุด Enchant ที่เหลือๆนะครับ เยอะมากนะครับ ซึ่ง สมุด Enchant แต่ละอันนะฮะ มันเลเวลไม่ตันนะครับ มันเลเวลไม่ตันนะครับ ไม่สูงสุดนะฮะ ซึ่งก็ต้อง แบบว่า Enchant หรือว่าตีบวกอีกมากมายครับ ถึงจะ เลเวลสูงสุดได้นะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วเนาะครับผมส่วนทางโน้นนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นห้องปรุงยาของผมนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถมาปรุงยาเล่นๆกันได้นะฮะ ตรงนี้ก็ คุณผู้ชมไม่ต้องไปตักน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ผมนี้นะครับ ผมได้ตักน้ำ มาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะ โอเคผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการปรุงยานะครับ ผมก็ปรุงเล่นๆเฉยๆนะครับ เอาไว้ฆ่า Wither Boss นะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเค ส่วนด้านล่างก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์แมปนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ส่วนชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 ก็จะมีพวกแร่ของผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เตียงนอนแล้วเนาะครับผม ก็ถ้าเวลาคุณผู้ชมตายนะครับ ก็จะมาเกิดอยู่ตรงบริเวณเตียงนอนตรงนี้นะฮะ ส่วนไอเทมของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะขอถอดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ให้คุณผู้ชมนะครับ เอาไว้ในกล่องนี้นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดาวน์โหลดของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วเนาะครับผมก็สามารถเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดของผมได้สบายๆนะฮะครับผมประมาณนี้ ส่วนเพชรของผมนะครับ มีทั้งหมด 1 ชุดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับมีเท่าไหร่นะฮะ 1 ชุดกับอีก 33 ก้อนนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะส่วนพวกแร่อื่นๆก็เยอะแยะมากมายครับผมนับไม่ถ้วนนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่มี Emerald นะครับ Emerald ซึ่งหายากมากนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหัว Wither Skeleton นะครับ ซึ่งผมก็เหลืออยู่ 1 หัวเดียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนข้างนอกก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเถอะครับ ด้านนอกก็จะเจอกับแตงโมนะครับ พวกอื่นๆนะฮะ แตงโมแครอทนะครับ ซึ่งผมก็ทำเองทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ฟาร์มแคคตัสหรือฟาร์มกระบองเพชรอัตโนมัตินะครับ ก็ไอเทมก็จะตกลงมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะครับผมก็อัตโนมัติจริงๆนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับตรงมาทางนี้นะฮะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอกับฟาร์มเหล็กขนาดใหญ่นะฮะ แต่ซึ่งผมยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ เหลือ NPC เอามาใส่ในห้องอีก 2 ห้องนะครับ ซึ่งผมทำแบบว่าลำบากมากนะครับ NPC กว่าจะขึ้นได้แต่ละตัวนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งไอเทมก็จะตกลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ได้นำออกไปทำ full beacon เล็กน้อยนะครับ ต้องใช้บล็อกเหล็กทั้งหมดประมาณ 164 บล็อกนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้วาง full beacon แบบเลเวลตันนะฮะ แล้วก็ยังมีครับ มาตรงมาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมขอไปนอนสักครู่นะฮะ มัน lag เหลือเกินนะครับ ตอนกลางคืนไม่รู้เป็นไรครับ lag มากนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างในนี้ครับ ผมจะไม่ขอเข้าไปแล้วกันนะฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะสุกอัตโนมัตินะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปกดเล่นกันได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่ว่าเครื่องแจกจ่ายอาหารอัตโนมัตินะฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นขนมปังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคุกกี้นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาหารของผมก็จะมีทั้งหมดอยู่14 ชนิดด้วยกันนะครับ แต่ซึ่งผมก็ได้ดัดแปลงเล็กน้อยนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ตรงมาทางนี้นะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ นี่นะครับ จะเจอกับ เครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง วิธีการใช้งานมันนะครับ ก็ เพียงแค่เราเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปตรงนี้ ในช่องตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งปั๊บนะฮะ จากนั้นมันก็จะใส่ชุดเกราะให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะฮะ ใส่ชุดเกราะแบบอัตโนมัติจริงๆนะครับ ประมาณนี้แล้วเนาะ ครับผม ซึ่งทำยังไง เหรอครับนี่นะฮะ บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นรูปทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเรากด dispenser นะครับ โดยที่มีรูปพวกนี้อยู่นะครับ มันก็จะใส่ให้เองอัตโนมัตินะครับ และวิธีเติมสต็อกนะครับ หรือว่าเติมไอเทมที่เวลาไอเทมของคุณหมดนะครับ เวลาแบบว่า มันไม่ยิงแบบว่าใส่ไอเทมให้เรานะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาใส่ไอเทมนะครับ ที่แบบว่ายังไงฮะ มันหมดนะครับ ก็มาใส่กันตรงนี้นะครับ ใส่แบบว่าให้ถูกช่องนะครับ ผมวางรูป หมวกบนนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมใส่รูปหมวกบนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะกางเกง ชุดเกราะเสื้อนะฮะ ก็ใส่ตามรูปนะครับ ถ้าไม่ใส่ตามรูปจะเกิดอะไรขึ้นหรอครับ วงจรจะยังไงครับ จะรั่วนะครับ จะ เสียนะครับ จะพังนะฮะ ต่อมานะครับ ต่อมาตรงมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นฟาร์มแกะหลากสีนะครับ ซึ่ง แกะของผมก็บั๊กหายเกือบหมดนะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เหลืออยู่สักเล็กน้อยนะฮะ เหลืออยู่นิดนึงนะครับ ก็ ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ครับผม เอาไว้ EP หน้านะครับ EP หน้าผมก็จะเอามาใส่แล้วเนาะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ แต่มันก็เหลืออยู่นะคุณผู้ชมฮะ มันก็ไม่ได้บั๊กหายเกือบหมดหรอกครับ โอเคนะฮะ ดูสิครับ ขนาดผมใส่ name tag ให้ เจ้าแกะนะครับ ยังหายได้เลยครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นขนแกะสีขาวนะครับ ซึ่งเป็น ขนแกะ ยังไงครับ ขนแกะสายรุ้งนะครับ มันแบบว่า ตัดมาปั๊บนะฮะ มันจะได้ขนแกะสีขาวนะครับ ผมก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้แล้วเนาะครับผม ต่อมาครับ ตรงนี้นะฮะ เดินตรงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ หมู่บ้าน NPC ขนาดเล็กนะฮะ แล้วก็ iron golem ก็จะเฝ้าอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูครับ วิธีการขึ้นนะครับ ให้เปิดประตูแล้วก็เดินมาชิดประตูแล้วก็ปิดประตูนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้น2ครั้ง โอเค มันก็จะขึ้นได้นะฮะ นี่นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็คุณผู้ชมก็สามารถ เอา NPC ขึ้นไปยังบนนู้นได้นะครับ ฟาร์มเหล็กของผม นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น golem นะครับ golem จะเกิด จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีประตู 21 บานขึ้นไปนะครับ ถึงจะ สามารถเกิด iron golem ได้นะครับ โอเคครับผม ผมขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะ สักครู่นะครับ ตื่นมาเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ map ต่อนะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้ตรงมาครับ เดี๋ยวผมขอย้อนนะฮะ ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปครับ ไปดูฟาร์ม slime ของเรากันเถอะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ตรงมาทางนี้ครับ โอ้โห ผมหันหน้าไปทางบ้านผมนี่ lag ทันทีนะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ เกิดความ lag ในเกมของผมนะฮะ ขออภัยจริงๆนะครับ ตรงมาทางนี้นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอกับฟาร์ม slime ของผมขนาดใหญ่นะฮะ แต่ซึ่งผมทำได้ยังไงเหรอครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมทำได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วมันก็จะสำเร็จเองนะฮะ ฟาร์ม slime นี้ก็ แบบว่าให้ผลผลิต slime ได้มากมหาศาลเลยนะฮะ นี่นะครับ ส่วนตรงหน้าของผมนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ เอาไว้คุณผู้ชมมาใส่บล็อกให้อีกทีนึงนะฮะ ให้กับฟาร์ม slime นิดนึงนะฮะ ซึ่งผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เล่นต่อจากผมได้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลผลิตที่ได้จากฟาร์มนี้เลยแล้วกันนะฮะ วิธีการดูผลผลิตนะครับ ให้เข้ามาทางช่องด้านนี้นะครับ โอเค จากนั้นกล่องทุกกล่องนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ซึ่งมาดูตรงนี้นะฮะ โอเค ไม่เกี่ยวนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนแมงมุมมันเกิดได้ไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผลผลิตจาก slime ball นะครับ ฟาร์ม slime ของผมนะฮะ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะ ซึ่ง slime ก็จะเกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ในวันพระจันทร์เต็มดวงครับ เราก็จะมายืน AFK อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เวลา slime เกิดนะครับ มันก็จะเกิดแบบว่ามหาศาลมากนะฮะ ดูสิครับนะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ขึ้นแป๊บ นี่นะครับ slime ก็จะเกิดแถวๆนี้นะครับ ยิ่งสร้างหลายๆชั้นนะครับ slime ก็จะมีโอกาสเกิดมากเลยทีเดียวครับผม ตอนนี้ผมสร้างประมาณกี่ชั้นนะ 1 2 3 4 5 5 ชั้นนะครับ slime ก็จะเกิด 5 ชั้นนะฮะ แบบรัวๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่นะครับ แมปผมซึ่งสร้างไว้เยอะมากครับ รีวิวน่าจะไม่หมดนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ สำรวจก็น่าจะไม่หมด ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู full beacon แล้วกันนะฮะ full beacon ของผมก็ แบบว่าใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะใช้ไม่ได้ครับผม ซึ่งในเวอร์ชันนี้มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ หรือว่ามันจะเป็นบั๊กอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่ที่รู้ๆผมใช้งานไม่ได้นะฮะ lag ทันทีครับผม ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวกลับแป๊บหนึ่งสักครู่นะฮะสักครู่ครับมันแหลกเหลือเกิน โอเคตามมาทางนี้ครับ ตรงมาทางนี้ครับซึ่งผมยังสร้างไม่เสร็จครับเพราะอะไรนะฮะเพราะบล็อกคอร์สของผมหมดครับ เดี๋ยวต้องไปขุดใน นรกอีกสักนิดนึงนะฮะ ถึงจะทำเป็นบล็อกสีขาวๆแบบนี้ได้นะฮะ ครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับ full beacon นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะโอ้เจ็บ ประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมได้เตรียมการที่จะสร้างฟาร์ม monster อัตโนมัตินะครับ monster อัตโนมัติคืออะไรเหรอครับคือแบบว่า ปั๊มแบบว่าปั๊มใยแมงมุมปั๊มหิน creeper แล้วก็ปั๊ม กระดูกปั๊มอะไรต่างๆแบบว่า monster เกิดนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แบบว่าอัตโนมัติจริงๆนะฮะ นี่ก็คือ full beacon นะครับซึ่งผมก็ได้ ไปสู้กับ Wither Boss นะฮะ Wither Boss แล้วผมก็ได้ Nether Star มานะครับแล้วก็จากนั้นก็มา craft เป็นนี่นะครับโอเค วิธีใช้งานก็ให้เอาบล็อกทั้ง4บล็อกใน1บล็อกนี้นะฮะ4บล็อกใน บล็อกหนึ่งนะครับเอาบล็อกไหนก็ได้นะฮะมาใส่นะครับจะเป็นบล็อก emerald ก็ได้ครับบล็อกเพชรก็ได้นะครับ หรือว่าบล็อกทองบล็อกเหล็กได้นะครับบล็อกเหล็กนี้ผมหมายถึงเป็น1อันนะครับไม่ใช่เป็นบล็อกเต็มนะครับโอเคนะครับเป็นก้อนนะครับเป็นก้อน จากนั้นให้เอามา1ก้อนนะครับแล้วก็เลือกสถานะครับจะเอาเป็นสถานะอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ full beacon เข้าไว้ครับจากนั้นก็เช็คถูกนะครับ จากนั้นเราก็สามารถใช้สถานะได้แบบตลอดนะครับแบบว่าไม่สิ้นสุดนะครับถ้าเราออกห่างประมาณหลายๆบล็อกนะฮะมันก็ สถานะก็จะหายไปนะฮะโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มตรงนั้นกันนะฮะ โอเคฟาร์มด้านหน้าของผมเลยนะครับ โอเคซึ่งพื้นที่ตรงนี้ผมก็จะตรงนี้นะครับตรงโล่งๆตรงนี้นะครับผมจะสร้างเป็นห้องเก็บของของผมนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เราตรงมาทางนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง episode หน้านะครับ EP ที่31นะฮะผมก็ จะเล่น ใน map เอาชีวิตรอดของผม map นี้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคผมตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม sugar cane หรือว่าฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะครับแค่เราเดินไปเหยียบไอแป้น2แป้นนี้นะครับมันก็จะเก็บเกี่ยวให้แบบว่าอัตโนมัติเลยนะครับแค่เรา เดินไปเก็บนะครับแบบว่าไม่ต้องไปนั่งทุบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็จะเก็บเกี่ยวให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฟาร์มแตงโมอัตโนมัตินะครับแค่เราเดินไปเหยียบแป้น2แป้นนี้นะครับ จากนั้นแตงโมก็จะ drop แบบว่าอัตโนมัตินะครับแบบเราไม่ต้อง ใช้แบบว่าใช้ขวานนั่งทุบตรงนี้นะครับมันก็จะแบบว่า ได้ item แบบรัวๆนะฮะโอเคครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่สูงๆอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะครับอ๋อไม่ใช่สิเป็นฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัตินะครับแค่เราแบบว่า ผมสร้างกี่ชั้นนะ หลายชั้นอยู่นะครับ ประมาณ 20 ชั้นได้มั้งครับ น่าจะประมาณ 20 ชั้นนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมวิธีการ ปลูกหรือวิธีการ เก็บเกี่ยวนะครับ ให้เรานี่นะครับจะเห็นบันไดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราขึ้นไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ ขึ้นไปยังบนชั้นสูงสุดเลยนะครับ จากนั้นก็จะเห็นแบบว่าสวิตช์นะครับ ให้สับสวิตช์2ครั้งนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปสักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปครับสักครู่หนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็จะเจอกับแบบนี้นะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ให้เราลงแบบว่า ลงไปปลูกนะครับ หลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลงไปปลูกตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็ ยังไงครับ เดินไปเดินมาครับ เดินไปเดินกลับ เดินไปเดินกลับนะฮะ แบบว่าเดี๋ยวมันจะตกไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันจะแบบว่ายังไงครับ ผมคิดไม่ออกครับ อ้าว ได้แครอทมาได้ไง นี่ครับเอาที่พรวนดินมาด้วยนะครับ เผื่อว่าดินของคุณแบบว่าเราแบบว่ากระโดดใส่นะฮะ ดินมันจะแห้งแบบนี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัตินะครับ ฟาร์มข้าวอัตโนมัติจริงๆผมยังไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างใน Let's Play ของผมนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้สับสวิตช์ตรงนี้2ครั้งนะครับ เพื่อเปิดน้ำนะครับ จากนั้นเมื่อไอเทมมันไหลลงไปชั้นล่างสุดแล้วใช่ไหมครับ ให้เราสับสวิตช์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ2ครั้งนะฮะ จากนั้น น้ำก็จะปิดให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ สามารถลงได้2ทางนะครับ ทางที่เราขึ้นมากับทางลงตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แมปของผมก็ ไม่สวยอะไรสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ลงไปกันครับ นี่นะฮะ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับวิวที่สวยงามเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวครับ แหลกครับสักครู่หนึ่งนะฮะ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอกับสวนสัตว์นะฮะ ไม่ใช่แล้วครับ มีแต่สัตว์นะครับ เดินมาตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่สุกอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติจริงๆนะฮะ โอเค วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราตรงนี้นะครับ วิธีการแบบว่า เอาไก่ใส่นะครับ เพียงแค่เรามาตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ของผมนะครับที่ สะสมไว้นะฮะ แล้วก็ปาไข่ไก่ตรงนี้เพื่อสะสมไข่ไก่ได้นะครับ ไข่ไก่ผมก็เอาใส่ไว้เยอะอยู่นะ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราอันนี้นะครับ วิธีการใส่ไก่นะครับ ให้เราคลิกไป dispenser ตรงนี้นะครับ ให้กดไปนะฮะ จากนั้นให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ จะใส่มากน้อยเพียงไหน ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ จากนั้น dispenser ตัวนั้นนะครับ ที่ผมใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ มันจะยิงไข่ไก่ออกมาเป็นแม่พันธุ์ของเรานะครับ เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ พอลูกเจี๊ยบโตนะฮะมันก็จะเป็นแม่พันธุ์ให้เราใช่ไหมครับ พอแม่พันธุ์โตเต็มที่ใช่ไหมครับ มันก็จะไข่ออกมาอย่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกมันนะฮะ ออกมายัง dispenser ตัวนี้นะฮะ มันก็จะยิงไข่ไก่ออกมากลายเป็นลูกไก่นะครับ เมื่อลูกไก่โตนะฮะ เมื่อลูกไก่โตนะครับ dispenser ตัวที่2นะครับ ตรงบนของไก่นะฮะ บนของหัวไก่นะฮะ ก็จะยิงลาวาลงมานะครับ ยิงลาวานะฮะ ลาวาก็จะเผาไหม้ไก่นะครับ แล้วก็ item ก็จะถูก hopper สูบลงมานะครับ ยังพื้นที่ตรงนี้นะฮะ โอเคครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นผลผลิตที่ได้จากฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้อยู่นะฮะ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ ฟาร์มไก่นะฮะ ซึ่งฟาร์มแกะสุกกับฟาร์มวัวสุกอัตโนมัตินะครับ คือว่าผมไม่ได้เอาแกะกับวัวใส่ให้นะครับ คุณผู้ชมไปใส่เองแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอกับนี่นะครับ ปราสาทเนเธอร์นะครับ นี่นะครับ ให้เราเข้าไปนะฮะ เข้าไปในนรกใช่ไหมครับ เข้าไปเสร็จปั๊บนะฮะ เดี๋ยวครับ เข้าไปสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค ผมได้ทำทางไว้แล้วล่ะเนาะ ครับผม เดินตามทางไปนะครับ เดินตามทางไปครับ ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็จะเจอกับปราสาทเนเธอร์นะครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็ไกลพอสมควรนะฮะ ไกลพอสมควรนะครับ โอเค มันไกลมากนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ขอไปหรือว่าไปดีครับ ปราสาทเนเธอร์นะครับ มันไกลมากครับ ผมไม่ขอไปแล้วกันนะฮะ เดินแบบว่าเดินตามทางบล็อกคอร์สไม่ใช่บล็อก cobblestone ไปนะฮะ แล้วก็จะเจอกับปราสาทเนเธอร์นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ระวังปลากระโฮกกันด้วยนะครับ เวลาเข้ามายังเยือนนรกนะครับ ก็แบบว่าอันตรายพอสมควรนะครับ ก็ต้อง save ตัวตนของตัวเองไว้นะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งฟาร์มทองนะครับ ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเร็วๆนี้แล้วกันนะฮะ โอเคผมเดี๋ยวผมออกจากนรกสักครู่นะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาก็จะเจอกับนี่นะครับ ฟาร์มวัวสุกอัตโนมัตินะครับ ซึ่งฟาร์มวัวสุกอัตโนมัตินี้ มันก็จะอยู่กับฟาร์ม monster ของผมนะครับ ฟาร์ม spawner ซอมบี้นะฮะ โอเคครับผม ลงมายังตรงนี้ปั๊บนะฮะ จะเจอกับฟาร์ม monster ซอมบี้นะครับ อ้าว ตายเฉย อ้าว เป็นอะไรครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขออภัยด้วยครับที่ตายนะฮะ อ้าว เมื่อกี้เป็นอะไรตายนะ ผมไม่ทราบนะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งครับ สักครู่นะครับ เมื่อกี้ติดอะไรล่ะ ผมไม่ทราบนะฮะ เมื่อกี้ตายได้ไง ไม่รู้นะครับ โอเค ฟาร์ม spawner ซอมบี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะฮะ เวลานะครับ เวลาที่เราอยากได้เลเวลแบบว่าสูงๆนะครับ เลเวล100กว่า เลเวล200 กว่านะครับ ให้เราไปที่ฟาร์ม monster ซอมบี้นะครับ ก็จะได้เลเวลแบบรัวๆเลยนะฮะ ก็สามารถไปตีบวกได้นะครับ เอาแบบว่าชุดเกราะแบบว่า ชุดเกราะแล้วก็ เหล็กพวก ผลไม้แครอทอะไรต่างๆนานานะฮะ ก็สามารถไปที่ฟาร์ม spawner ซอมบี้ของผมได้เลยนะฮะ ไปปั๊มเลเวลได้นะครับ โอเคนะครับ ผมไม่ได้สอนฟาร์ม monster ซอมบี้นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือว่าผมเผลอไปเจอพอดีนะฮะ โอเคผมแป๊บหนึ่งฮะสักครู่ ลงไปสักครู่นะครับ นี่นะครับเป็น ฟาร์ม spawner ซอมบี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอมบี้จะตกลงมายังตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวกไอเทมที่ drop จากซอมบี้นะครับ ก็จะมาอยู่รวมกันในกล่องพวกนี้ครับ ซึ่งกล่องพวกนี้จะเต็มไปด้วยไอเทมของซอมบี้ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ เต็มไปทั้งหมดเลยครับ นี่นะฮะ เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เต็ม ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่ค่อยเต็มนะฮะ โอเค ยังไม่ค่อยเต็มผมเอาออกไปใส่ฟาร์ม อ๋อ ขออภัยครับ ผมนำเอาออกไปใส่ฟาร์ม ไม่ใช่ครับ ผมจะพูดอะไรเนี่ย เครื่องอันนี้ครับ เครื่อง คือเครื่องอะไรนะ เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่งนะฮะ เครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะครับ ผมเอาออกไปนะฮะ เอาชุดเกราะอะไรออกไปก็เยอะพอสมควรนะครับ4กองเชสใหญ่นะฮะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปณจุดเกิดของคุณผู้ชมนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลด คลิปของผมมานะครับ แล้วก็จุดเกิดจะอยู่ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมรอตอนกลางคืนเดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ จุดเกิดก็จะอยู่บนชั้น3ของบ้านของผมนะครับ บ้านตรงนี้นะฮะ ก็ บ้านของผมไม่ได้สวยมากมายอะไรนักหนานะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขึ้นไปชั้น3นะครับ โอเค ขึ้นไปชั้น3ปั๊บนะฮะ ชั้น3เสร็จปั๊บ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมหันหน้ามาตรงนี้นะครับ หันหน้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บ แล้วผมก็ทำการแบบว่าแจกแมปไปใช่ไหมฮะ ครับผม แล้วก็ คุณผู้ชมดาวน์โหลดของผมมาใช่ไหมครับ แล้วก็จากนั้นคุณผู้ชมก็จะมายืนอยู่จุดๆเดียวกับผมนะครับ โอเค แล้วซึ่งไอเทมที่หายากหรือว่าผม enchant ไว้นะครับ ผมก็เอามาใส่ในกล่องนี้ทั้งหมดแล้วนะฮะ ของผมที่ผมใช้อยู่นะฮะ ครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ episode ที่ 30 นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับ episode นี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ